แหมเช้านี้ที่สังขะ เรามา
สะพานมอญ
ใส่บาตรกันนะคะ วันนี้มีคนใส่บาตรอยู่หลายคนด้วยกัน มีคุณเกดคุณเกรฟ คุณต้อย แล้วก็น้องกัน แก๊บ คุณตุ๋ม สองคู่ คุณแป้ง คุณการมีคู่หลังอีกสองคู่นะคะ คุณแป้งกับคุณโบนะคะ นี่ค่ะ นี่ดูบรรยากาศ และเราสองคน เย้ ดูคนอื่นๆบ้าง นี่ เขาก็มีมาแต่งชุดกัน แล้วก็อย่างนี้
ทำยังไง
ดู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 นี่ทุกคนตั้งใจรอพระใส่บาตรนะคะ ไปจนสุดนู่นเลย
หยิบตัวข้าวแล้วก็ยืนข้างหน้าโต๊ะเลยครับ
9999
ตักสายข้าวก่อนนะครับ
อ๋อตักข้าวก่อน
ครับ
แล้วก็ยืนหน้าโต๊ะเลย มาเอาไปยืนหน้านี้
ขยับออกมาก็ได้
อ่ะเร็วน้าต้อยใส่รองเท้าดีๆทำไมไม่ใส่รองเท้าแตะมา
นะ ถอดรองเท้าดิพี่ต้อยไม่ถอดรองเท้าล่ะใส่